ครับก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธี ทำภาพวงกลมนะครับทำรูปภาพให้เป็นวงกลมนะครับแล้วก็สามารถที่จะ นำไป ไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ จะไปเป็นส่วนประกอบของภาพอื่นก็ได้นะครับ ก็ผมก็ใช้ Photoshop นะครับ CS6 นะครับในการแนะนำก็จะแนะนำแบบ ง่ายๆเลยนะครับ จะไม่เน้นเทคนิคอะไรมากนะครับ ก็มาทำกันเลยนะครับ ให้มาที่ตัว ไฟล์นะครับ แล้วก็ เลือกภาพขึ้นมานะครับ ตัวนี้ผมก็จะ ใช้ ภาพนี้นะครับ คราวนี้ ถ้าภาพมันเล็กก็ขยายได้นะครับ ถ้าภาพมันเล็กนะครับ ก็ขยายเอานะครับ คราวนี้ให้เรานะครับ ปลดนะ double click หรือไม่ก็ลากลงมานะครับ เพื่อปลดล็อกภาพนะครับ ต่อไปนะให้เรามาที่ตัว นี้นะครับ ตัวนี้คลิกขวานะครับ Elliptical Marquee Tool นี่นะครับ คราวนี้เวลาที่เราจะทำเนี่ยให้เรา shift กดแป้น shift ค้างไว้นะครับแล้วเราก็ ลากมันถึงจะได้วงกลมนะครับ ก็ลากเลยนะครับ เดี๋ยวก็ปล่อยนะครับ คราวนี้เราสามารถที่จะ ไปเน้นจุดไหนก็ได้นะที่ว่าเราต้องการนะครับ นี่ก็ได้นะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ ก็ให้เรามาที่ตัว select นะครับ เดี๋ยวก็ invert นะครับ invert ต่อไปนะครับก็ให้เรา เคาะที่แป้น delete นะครับ นี่นะครับแป้น delete นะครับ เสร็จแล้วก็ Ctrl D นะครับหรือก็มาที่ตัว select ก็ได้นะครับ แล้วก็ delete เห็นไหม Ctrl D นะครับ มันจะเป็นคนละตัวกับ delete ที่แป้นนะครับ ไอ้ตัวนี้ก่อนที่มาเนี่ยให้เรา delete ที่แป้นนะครับ พอต่อไปเนี่ย Ctrl D หรือมาใช้ตัวนี้นะครับ delete ที่ ตัวนี้นะครับ คราวนี้เราก็จะได้ภาพเนี้ยนะ คราวนี้ ถ้าเราไอ้ตัวนี้เราสามารถที่ลากออกไปได้เลยนะครับ หรือถ้าเราต้องการให้มันเป็นแบบ กรอบนะครับ ใส่อยู่ในกรอบนะครับ ก็ให้มาที่ตัว image นะครับ มาที่ตัวนี้ตัว trim นี้นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ตามนี้นะครับ เสร็จแล้วก็โอเคนะครับ ครับเรียบร้อยนะครับ วิธีการ ทำภาพวงกลมนะครับ ส่วนในตัวนี้เราสามารถที่จะไปทำภาพนูน นะครับ สามารถที่จะไปทำภาพนูน ก็ได้นะครับ แล้วก็ไปใส่ ขอบนะครับ ไปใส่สโตรกหรือว่าไปใส่ไอ้ตัว ส่วนนูนส่วนโค้งส่วนเว้าตัวนี้ได้นะครับในคำสั่งชุดอื่นๆนะที่ว่าเคยแนะนำกันไปแล้วนะครับ ตัวนี้เราก็ถ้ามาที่ตัวเนี้ยตัว move to นี่นะครับเราสามารถที่จะเอาออกไปได้เลยนะครับ ไปใส่ตรงไหนก็ได้นะครับ ครับวันนี้ผมก็นะครับแนะนำวิธี ตัดภาพวงกลมนะครับ หรือว่าทำภาพวงกลมนะครับ หรือว่าแต่งภาพวงกลมนะครับ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ